หัดจิตใจให้มีเหตุมีผลฝึกหัดให้มีเหตุมีผล จะทำอะไรให้มีเหตุมีผลไปพร้อมพร้อม ไม่อย่าฝืนตัวเอง เมื่อเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ควรอย่าฝืน บังคับให้ได้ บังคับได้ครั้งนี้ครั้งที่สองได้อีกครั้งที่สามได้อีกต่อไปก็ได้ไปเรื่อย งานใดก็มีเหตุผลตามรักษา ถ้าโกหกตัวเองฝืนตัวเองฝืนตัวเองเรื่อยหา หลักลอย แหวกแนว เวลาจะจริงให้จริงจน ไม่มีอะไรจริงเท่า ชีวิตมันไม่ได้เท่าคุณค่า ของความสัตย์ความจริง ครูบาอาจารย์ตรงไหนท่านปฏิบัติมาโดยโดยมากที่ผมฟัง มีแต่อย่างนั้น ฟังยิ่งไปฟังท่านอาจารย์ใหญ่ท่านอาจารย์มั่นเยอะแล้วโอ้โห ท่านท่านฆ่ากิเลสท่านด้วยวิธีนั้นท่านฆ่าท่านของท่านได้ ด้วยวิธีนั้นเวลาท่านแสดงออกลวดลายของท่านนี่โอ้โห เล่นนั่นแหละ มีแต่ท่านเล่นล้วนตามอย่างท่าน เป็นธรรมจักรเป็นหมุนติ้ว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  เสียงมันลั่นดังโหดสะพานมันดี อาจารย์จะทำไม่รู้ เป็นปัญหามันไปให้มันแบบนี้ เข้มหมดเจ็บขันมาก เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมาก ท่านจันทมก็ไปให้มันแบบนี้ ครูบาอาจารย์ที่ที่ฆ่ากิเลสตาย มีแต่อย่างนั้นนะให้ ยึดมาเป็นคติตัวเอง และหลักความจริงเป็นสิ่งสำคัญ จะให้จิตมัน ฝืนเหตุผลไปได้ จะอยากขนาดไหนเหตุผลไม่พร้อมแล้วไม่สนใจความอยากต้องถือเป็นกิเลสประเภทหนึ่งขึ้นมาทันที จะต้องปราบปรามให้จนได้ของนั้น ถ้าปราบไม่ได้แล้วจะกวนอีกวันหลัง หรือคราวต่อไปจะกวนอีก ต้องอย่างนั้น เหตุผลไม่พร้อมแสดงว่านั่นเป็นกิเลสแน่ๆแสดงขึ้นมาทันที มันฝืนขึ้นมาได้ มันเคยฝืนมาเมื่อไหร่เราเคยอารมณ์ตามมันอย่างนั้น นิสัยดั้งเดิมมีมันคอยทำลายธรรมะอยู่เสมอ คือนิสัยดั้งเดิมไม่ค่อยมีเหตุมีผลทำตามความอยากทำตาม ความต้องการโดยไม่คำนึงถึงความผิดและถูก ที่เวลาก้าวเข้ามาสู่หลักธรรมวินัยมีเหตุมีผลเป็นเครื่องปกครอง แล้วก็คอยมาทำลายอยู่เรื่อยๆนิสัยอันนั้น ทำลายก็อะไรก็กิเลสก็ยิ่งมีกำลังขึ้นธรรมะก็ยิ่งด้อยลงด้อยลง ผลสุดท้ายธรรมะก็ไม่มี ในใจความสงบเยือกเย็นนิดหนึ่งจะหาความสะดวกสบายภายในใจพอได้ปลงได้วางในชั่วกาลชั่วเวลาเรามีไม่ได้ ความสงบของใจนี้จะน่าขึ้นมาเพราะการบังคับใจฝึกฝนตัวนี้ การว่าการบังคับใจนั้นหมายถึงบังคับกิเลสที่เป็นเจ้าอำนาจอยู่เหนือใจบังคับใจให้เป็นไป ตัวใจจริงๆแล้วไม่มีอะไรจะต้องบังคับ เพียงใจ จริงๆแล้วมีแต่ความรู้เท่านั้น ไม่มีอะไรเข้ามาแฝง จะเป็นความเฉลียวฉลาดก็เป็นอุบายปัญญาที่เป็นสิ่งที่แทรกเข้ามา แต่จริงๆไม่ไม่ได้เป็นความฉลาดไม่ได้เป็นความโง่ นี่จะรู้ นั่นแหละใจแท้นี่จะรู้นะ ความโง่ก็ดีความฉลาดก็ดีนั่นเป็นเครื่องแฝงความโง่ก็เป็นฝ่ายของฝ่ายต่ำกิเลสมันแฝง ความฉลาดก็คือฝ่ายสูงนี่แต่ปัญญาแฝงเข้ามา แล้ว เวลาแก้ก็คือแฝงแก้แฝงนั่น กิเลสก็แฝงอยู่ในใจปัญญาก็แฝงขึ้นมาที่ใจ เพราะฉะนั้น สติกับปัญญา เมื่อเราทำหน้าที่ เสร็จสิ้นลงไปแล้ว จึงผ่านไป เราดูในนิโรธในสัจธรรม ทุกข์สมุทัยแก้ด้วยอะไรแก้ด้วยมรรค ดับด้วยนิโรธ อะไรเป็นเครื่องมือให้นิโรธปรากฏตัวขึ้นมาก็คือมรรค ที่เวลากิเลสดับไปแล้วเป็นยังไง สมุทัยตัวกิเลสดับลงไปแล้วทุกข์มันก็ดับ มรรคเครื่องชำระเครื่องแก้ไขก็ระงับไปด้วยกัน เวลาต้องการจะมาใช้ก็มาใช้แต่ไม่ใช่เป็นองค์ของความรู้ที่บริสุทธิ์แท้ ความคิดความปรุงทั้งหลายนี้ไม่ใช่ธรรมชาติที่รู้ แต่ออกมาจากที่นั่นหากไม่ใช่อันนั้น เป็นเครื่องแฝง ศีลสมาธิปัญญานี้เป็นแสงทั้งนั้น เป็นเครื่องมือ ธรรมชาตินั้นแท้ไม่ใช่ศีลไม่ใช่สมาธิไม่ใช่ปัญญา นั่นหลักเดิม แล้วก็เอาเครื่องแก้เครื่องที่เรียกเครื่องผูกพัน เอาธรรมะเครื่องแก้คือศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องแก้ ทั้งสองอยู่ในจิตแต่ไม่ใช่จิต ธรรมะจิตจริงๆมีแต่ความรู้เท่านั้น อันไหนพาไปอันไหนก็ไป ความรู้นี้ ทางตาพาไปก็ไปทางหูพาไปก็ไป ดังนั้นท่านถึงว่าจิตเป็นของที่ฝึกได้ ที่ฝึกไปได้ลากไปได้และเป็นไปตามได้ ถ้าปัญญาดีปัญญาก็นำไปได้ถ้ากิเลสมีกำลังกำลังมากกว่ากิเลสก็เอาไป เกิดความทุกข์ทรมานขึ้นมาที่ใจ แต่ปัญญา มีความสามารถ ก็ ไปได้ เมื่อถึงความบริสุทธิ์เต็มที่แล้วก็ไม่มีอะไรเอาไปได้ หมด ปัญญาก็ไม่สามารถที่จะทำจิตดวงนั้นให้ยิ่งกว่านั้นไปอีก กิเลสก็ไม่สามารถที่จะกดขี่บังคับจิตดวงนั้นต่อไปอีกได้หมด ผู้บริสุทธิ์จริงๆจึงไม่มีเวทนาจริงๆนั่นฟังดิ เวทนาไม่มี เอาเวทนามาจากไหนเวทนาเป็นสิ่งที่แทรกขึ้นมา คำว่าพลังสุขขังไม่ใช่เวทนานะเราเข้าใจว่าเป็นเวทนาถ้าเป็นเวทนาแล้วเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยกันหมด อันนั้นไม่ใช่ใจละหมด เพราะฉะนั้นคำว่านิพพาน เป็นอนัตตาเราที่ฟังไม่ได้เลยสลดสังเวชเนี่ย นิพพานเป็นอนัตตา นิพพานอยู่ในไม่ใช่อยู่ในฐานะที่บังคับว่าเพราะบังคับไม่ได้นิพพานไม่อยู่ในฐานะที่ต้องบังคับ ขับไสกัน นี่ นิพพานพ้นจากเรื่องอย่างนี้เลย อนิจจังทุกขังอนัตตาที่เราพิจารณาก็เพื่อพระนิพพาน สิ่งนี้เป็นธรรมเคลือบแฝงทั้งนั้น ทานนี้เป็นราก หมดปัญหา จิตที่บริสุทธิ์แล้วจิตไม่มีเวทนาเลย มีแต่กายเวทนาจิตเวทนาไม่มี พระอานนท์อานนท์ตักน้ำมาแล้ว ดื่มหรืออานนท์ลากผ้าให้เรา ก็เพียเป็นที่ จะพัก หมายถึงขันธ์แสดงตัว ตถาคตจริงๆไม่ได้มีอะไรไม่มีตัว เพียงรับทราบธรรมดา จะเป็นเรื่องของขันธ์ความแสดงความอ่อนเพลียความหิวกระหาย อันนี้เป็นเรื่องของขันธ์มันต้องขันธ์ทั้ง ผมก็ได้ยินเป็นจินดาท่านเทศนี้ ผมผมพูด อย่างนั้นท่านต้องไม่นับถือวิบากมันเป็นอย่างนี้ ทุกข์เหมือน ความต้องเพียรพระพุทธเจ้าท่าน ว่ามันละพระโอกาส ถ้าเราขันมาพูดเป็นเรื่องความบริสุทธิ์ เราพิจารณาให้ถึงตัวนั้นแล้วมันก็สลดสังเวชทันที มันคนละโลกนี่นะ พอไม่ติดกับขันธ์จึงได้พูดเสมอว่า ทุกอากัปกิริยาที่แสดงออกมีแต่ขันธ์เท่านั้นทั้งนั้นทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลา ความบริสุทธิ์นั้นไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องเลย แต่ถ้าผู้ไม่ถ้าเป็นสิ่งที่มีกิเลสแล้วทั้งจิตทั้งขันธ์ยุ่งด้วยกัน เพราะไม่เป็นตัวของตัว ขันธ์กระดิกจิตก็กระดิก วุ่นไปตามกันเลย พอจิตแยกจากขันธ์ได้โดยเด็ดขาดแล้ว เห็นกันอย่างชัดเจนแล้ว ขยับออกที่ไหนก็เห็นเป็นเรื่องของขันธ์แสดงตัว ความหิวความละอายความหลับหลับนอน ทั้งหมดเนี่ยที่แสดงออกมีแต่ขันธ์ ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ในขันธ์นี้ ที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มันแสดงตลอดเวลา ธรรมชาติจริงๆไม่ไม่ได้แสดง เมื่อหิวอย่างนี้เหมือนกันมันแสดงอยู่ตรงขันธ์ ผู้นั้นผู้รับทราบ อันนี้เราถึงได้เห็นโทษของเราที่ ไม่คิดยับขึ้นมานิดนึง เป็นสัพพะกิริยานี้พ่อแม่อุจารบางครั้งนี้ ที่ลักษณะนี้นี้ ท่านนี้ก็ถือ ฟัง พอพิจารณาก็ไปถึงจุดนี้แล้วยอมโอ้ ความรู้สึกของเราแค่นี้เจตนาเราแค่นี้กับความรู้สึกของท่านแค่นี้เจตนาได้อย่างนี้ไปคนละโลกเลย นี่มันโทษ เป็นคนละโลกไม่ใช่ ฐานะที่เราจะไปคิดแต่ไปใส่ตรองมิตรภาพกันในทันที เป็นอฐานะสำหรับเรา ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเข้าไปแตะต้องเข้าไปคิดเรื่องของท่าน เมื่อเราควรจะวิสัยของเราแล้วเราเข้าไปท่านเลยยอมกันทันทีเลย ไม่มีปัญหา ไม่รู้เรื่องก็ที่น่าสนตายที่ไหนก็ตายนี่ เข้าสมาธิไม่เข้าสมาบัติมีปัญหา นี่เป็นวิหารธรรมอาศัยระหว่างขันธ์และจิตอยู่ด้วยกันไปเฉยๆเพราะมือสุดเป็นเงิน เป็นอกุปปะหมด มุตติตปะหารขาดโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือ แล้วจะเอาขันธ์ใดสมมุติใดจะเข้าไปเกี่ยวข้องได้ไม่มี คำว่าปันมังสุขขังหมายถึงสุขในหลักธรรมชาติของจิตดวงนั้นเอง ว่า ไม่ใช่ เวทนา นั่น บริสุทธิ์แท้ แล้วก็ตั้งแต่ขณะนั้นแล้ว ไม่มี สิ่งใดสมมุติใด แม้ปรมาณูคือละเอียดที่สุดที่จะเข้าไปแทรกได้ว่าเอ๊ะทำไมจิตนี้มีอากัปกิริยาแสดงอย่างนี้ ซึ่งเข้าใจว่าเต็มที่หรือบริสุทธิ์เต็มที่แล้วทำไมจึงมีนี้ขึ้นมานึกให้เห็นเนี่ย อย่างนี้ไม่มี เจ้าอะไรมา เพราะนั่นเป็นอาฐานะไม่อยู่ในพวกฐานะคือสมมุติทั้งหลาย ก็อยู่ตามธรรมชาติมันเป็น อย่างนี้แหละแต่ว่า ศูนย์ก็พูดไม่ถูกแต่ว่ามีอยู่อย่างโลกพูดไม่ได้ รู้อยู่นั่นแหละ แต่ว่ามีอยู่นี่ที่เป็นเครื่องหมายของความมีก็พูดไม่ถูก แต่ว่าศูนย์ไปพูดไม่ได้ไม่ใช่เนี่ย เพราะว่ามีอยู่มันมีความหมายขึ้นมาทันทีสำหรับโลกสมมติคนมีกิเลสก็ต้องหมายขึ้นมามีอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ย ความมีอย่างนี้ไม่ใช่มีอย่างนั้นถ้ามีก็มีแบบบริสุทธิ์เสีย เนี่ย มันพูดไม่ถูก รู้อยู่พูดไม่ถูก เพราะไม่ใช่สมมุติ ถ้าที่ท่านยกออกมาพูดว่าบริสุทธิ์นี่ก็เต็มที่แล้ว เนี่ยวิสุทธิธรรมหรือพระอรหันต์หรือนิพพานอย่างนี้ ก็สุดขีดแล้วจะให้พูดอีกยิ่งนั้นไม่ได้มีทั้งนั้นสมมติทั้งนั้นเลย ชื่อ อันนั้นจริงๆเป็นยังไง เห็นก็ไม่รู้ก็ไปได้ก็รู้เท่านั้นแหละพูดไม่ถูก ทราบเลย ชัดเจน หมดเรื่องทราบว่าชัดเจนทราบชัดเจนทั้งหมด ไม่เห็นอะไร นี่ตั้งที่จะถึงจุดที่ว่าเนี่ยตัวอำนาจอำนาจของมรรคนะ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ไม่ใช่เพราะอำนาจของโลภะโทสะโมหะ เราจึงไม่ควรจะสะสมขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ เป็นเครื่องปิดบังหุ้มห่อ จิตให้หมดคุณค่า มีแต่สิ่งนี้แสดงคุณค่านี้ บนหัวใจของเรา คุณค่าของสิ่งของสิ่งเหล่านี้ก็คือความชิบหายนี่มัน ความ เป็นโทษไม่มีคุณค่าอะไร เพราะมันเป็น สิ่งที่หมดความหมายแล้วนี่ หมดคุณค่าหมดแล้ว ขุดค้นลงไปที่ที่กายที่ใจนี้ กิเลสนี้อยู่ที่นี่นะ แล้วเข้าใจว่าจะมีในที่สิ่งในที่แห่งใด และในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสใด ดังนั้นจิตไปหมายต่างหาก รูปเป็นรูปลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นสวยงามนี้และสวยงามอย่างนี้ผู้นี้ก็ให้ความหมาย นั่นมีอยู่นั้นเสียงก็เหมือนกัน ความหมายทั้งหมดนี้เกิดจากจิต เหตุที่เกิดจากจิตก็เพราะมี ตัวสมุทัย วิชาปฏิยาสังขาร หนุนออกมาให้เกิด ตัวปรุงตัวแต่งตัวสำคัญมั่นหมาย ตัวก็รับผลของตัวเอง พอหมดเรื่องนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรจะมาสำคัญมั่นหมาย เป็นเรื่องไปเรื่องนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรกวนใจ ไม่มีอะไรกวนก็แสนสบาย เราอยู่ทุกวันทุกวันใครก็ทราบด้วยกันเรื่องของกิเลสนี่ไม่ใช่เรื่องสงบนี่เป็นเรื่องกวนทั้งนั้น ส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดกวนตามส่วนของตน เราอยากเข้าใจว่ามีความสงบสบายเลยความที่มีกิเลสอยู่ในใจ และงานของกิเลสนี้ งานของวิชาตัณหานี้ไม่มีสิ้นสุด แผ่กระจายไปทั่วโลกทั่วสงสารทั่วขอบเขตจักรวาลทั่วภพทั่วชาติ ภพไหนชาติไหนมันเข้าได้หมด เกิดมากี่กัปกี่กัลป์ทำทางหลักอวิชชาตามงานวิชาที่บ่งการไม่เห็นมีใครสิ้นสุด งานของวิชาคืองานไม่สิ้นสุดงานแตกแขนงไปเรื่อย งานยืดเยื้อ งานของธรรมะงานชำระสางมีวันจะสิ้นสุดลงได้ มันแก้หมดแล้วมันก็สิ้นสุด วิชาตัณหาอุปทานมันเป็นเครื่องแก้เมื่อยมันเครื่องสั่งสมส่งเสริม ทำอยู่ตลอดกับตลอดกันมันก็เป็นไปเรื่อยๆอย่างนี้ มันหนึ่งงานวัฏฏะทำเท่าไหร่ก็ยิ่งผล หนึ่งงานวิวัฏฏะทำเท่าไหร่ยิ่งตัดออกขาดออกขาดออก จะไม่มีอะไรมาหมุนหัวใจแล้วนี่ก็เป็นวิวัฏฏะแล้ว หยุดหมุน เราจะเอาไหนงานหนึ่งไม่สำเร็จ ทำเท่าไรก็มีนั่นไม่มีวันสำเร็จ งานหนึ่งไม่มีวันสำเร็จถึงจะทุกข์ยากลำบากด้วยการทำงานก็ตาม แต่ก็มีการสำเร็จได้ งานหนึ่งไม่สำเร็จ ความทุกข์ยากลำบากพวกกิเลสนี้มีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่แล้วก็ทราบด้วยกัน แล้วตอนยิ่งไม่มีมันสำเร็จเนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้นมามากมามากมา งานประกอบความภาคเพียรนี้แม้จะได้รับความทุกข์ความลำบาก ก็มี วันสำเร็จได้ ถึงวันสำเร็จที่ท่านว่าท่านบรรลุเนี่ยคือท่านสำเร็จ วิธีการธรรมจริยังกตังกันมี เสร็จกิจในพระศาสนาที่พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วคือเสร็จงาน เสร็จงานแก้วัฏฏะ เมื่อจิตได้เป็นวิวัฏฏะแล้วก็หมดงานงานภายในใจหมดเท่านั้น พยายามเพื่อถอดเพื่อถอนเพื่อแก้กิเลสประเภทใดอีกไม่มีในจิตดวงนั้นท่านก็เรียกว่าวิธีการธรรมจริย เสร็จกิจในศาสนามี พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว การประพฤติเพื่อความสูงสุดทั้งหมดตอนนี้ จากนั้นแล้วไม่มีหรอก เรื่อง เกี่ยวกับโลกกับสงสารเกี่ยวกับธาตุกับขันธ์พาดีพากินพาหลับพานอนเป็นอยู่ปูวายอะไรนั่นน่ะ เนี่ยมีแต่เรื่องของโลกของสงสารใช่ไหม เรื่องนั้นไม่มี มีถ้าเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์นักค้นคว้า ต้องรู้นะ เพราะสัจธรรมทุกสมุทัยนิโรธมรรคสิ่งประพาจากใจนี้ ไม่หนีจากที่นี่เลย ทั้งพุทธกาลท่านก็มีเท่ากันนี้ และมีอยู่ในที่แห่งเดียวกันด้วย คือมีอยู่ในจิต ทุกขสมุทัยมีอยู่ในจิตก่อนอื่น มรรค หรือสติปัญญาเป็นต้นก็มีอยู่ในจิตก่อนอื่นเหมือนกัน เมื่อข้างในชอบแล้วพูดทำอะไรมันก็ชอบทั้งหมด มีภายในจิตอันเดียวกัน แล้วก็แก้ลงในจุดเดียวกันนี้ เรียกไม่ว่าประเภทใดถ้าลงมีในใจนะเรียกว่าเป็นพวกข้าศึกด้วยกันไม่ว่าจะมีใน ในจิตของบุคคลของ ใครก็ตามในครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้เป็นอันเดียวกันเหมือนกันเป็นกิเลสประเภทเดียวกันก่อทุกข์ให้บุคคลและสัตว์ได้ด้วยกัน การแก้ก็มีเครื่องมือชนิดเดียวกัน คือมรรค ไม่ว่าครั้งโน้นว่าครั้งนี้เครื่องมืออันเดียวนี้แก้วิธีแก้ก็เหมือนกัน แล้วจะต่างกันที่ไหนครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้โอวาทก็เป็นแบบเดียวกันวิธีการแก้กิเลสมันแก้โดยวิธีใด สถานที่ที่จะเหมาะสมก็สอนแบบเดียวกันนี่ เราหาความสงสัยที่ไหนครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้ผิดแปลกกันที่ตรงไหน พระเจ้านิพพานนั้นตอนนี้แล้วมรรคผลนิพพานสิ้น สิ้นสำหรับคนสิ้นท่า คนไม่มีความคิด เรียกว่ามรรคผลนิพพานหมด ถ้าคนมีความคิดแล้วจะไม่หมดเพราะธรรมะคำสอนพระเจ้าไม่ใช่ธรรมธรรมะออกจากบุคคลผู้โง่พอจะสอนคนให้สิ้นท่า อุบายของธรรมทุกแง่ทุกแขนงที่สอนสอนเพื่อคนฉลาดหาทางออกเพื่อตนเองเท่านั้น ไม่ได้สอนคนให้จนกรอบเป็นมุมพอจะว่ามรรคผลนิพพานหมด หมดที่ตรงไหน เหตุผลของว่ามรรคผลนิพพานหมดหมดที่ตรงไหนหมดที่กาลหรือหมดที่สถานที่ หมดที่กาลคือหมดกาลสมัยเวลาเวลาหรือหมดสถานที่นั่นที่นี่เหรอมันหมดอยู่ที่ใจ มีอยู่ที่ใจของคน เพราะกิเลสไม่อยู่ที่ใจหมดเวลากิเลสทำไมว่ามันหมดเสร็จหมดสมัยล่ะ ทำไมมันพอกพูนหัวใจของคนของสัตว์มากมายนะอันนี้ทำไมมันไม่ไม่มีกาลไม่มีสมัย แต่เวลาทำจะนำธรรมะคือสติปัญญาเข้ามาแก้ไขจิตใจทำไมจะหมดเสร็จหมดสมัยหมดสมัยไปล่ะ นี่ไม่ใช่ให้กิเลสเหยียบย่ำหัวใจก็พอแล้วเหรอ อุบายอย่างนี้เป็นไม่ใช่อุบายนี่เป็นอุบายของกิเลสเหยียบย่ำหัวใจคน แต่ทำมาแล้วจนจะไม่มีคุณค่าอะไรภายในจิตใจเลย มันนั่งที่นั่งเฝ้ากิเลสนั่งเฝ้ามรรคผลนิพพานอยู่กับตัวเองก็ไม่ทราบว่ามรรคผลนิพพานคืออะไรกิเลสคืออะไรถ้ามันเหยียบย่ำทำลาย นี่ที่ว่าคนเต็มกรอบคนหมดคุณค่าในตัวเอง มีทางไปคิดเอาเดาเอามรรคผลนิพพานบอกเนาะ ถ้าเป็นคนรู้คนฉลาดมาพูดเราก็น่าฟังแต่คนที่มีกิเลสคนหมดคุณค่ามาพูดนี่มันสลดสังเวชนะ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนประเภทไหน ต้องใกล้ควรตัวเองให้ดี มรรคผลนิพพานศีลสมาธิปัญญามอบไว้กับการสถานที่หรือมอบไว้กับหัวใจของคน ต้องคิดดูให้ดี กิเลสจะ สิ้นไปหมดไปเพราะอะไรเพราะการสถานที่มาตัดสินเหรอมาแก้ไขให้ หรือเพราะการสถานที่จะเป็นผู้มาพอกพูนกิเลส และเป็นผู้ที่ตัดมรรคผลนิพพานออกมาให้มีแก่ของโลก นอกจากใจดวงเดียวเอง เทศกันไหนมันก็ไม่ถนัดใจนะ ถ้าไม่ดิ่งลงตรงนี้ เห็นอยู่นี่เห็นอยู่นี่รู้อยู่นี่ มันไม่มีที่ไหนกาลใดสมัยใดก็มี หาตอนเช้าสายบ่ายเย็นนี่ก็มีมาหาที่หัวใจมองเข้าไปมันก็เห็น สิ่งใดที่มีอยู่มันก็เห็น นี่ นี่ว่าประเภทของกิเลสนี่ว่าประเภทของธรรม มีอยู่ที่หัวใจไม่ได้มีอยู่สถานที่นั่นเวลานั้นเวลานี้ พอจะไปหลงตามเวลาเวลา ความทุกข์ความเดือดร้อนมัน เกิดอยู่กับดินฟ้าอากาศเหนือถึงตรงนั้นถึงจะเป็น ทางของกิเลสตัณหาของสัตว์โลกเรา สถานที่นั่นถึงจะเป็นคลัง คลังก็คือหัวใจเองเป็นคลังของกิเลสตัณหาคลังแห่งธรรมะ คลังแห่งพระไตรปิฎกหรือคลังแห่งธรรม เนี่ย จิตก็เป็นภาชนะอันหนึ่งเท่านั้นเอง นำมูดนำพูดมาเทลงก็เป็น ภาชนะของมูดของพูดไป นำศีลนำสมาธินำปัญญาธรรมะธรรมโม อย่างลงไปตรงนี้ก็กลายเป็นภาชนะของธรรมแต่ จิตก็คู่ควรแก่ธรรมเวลานี้คู่ควรแก่กิเลสทางนั้นกิเลสผุดลากไปทุกวันทุกวัน เราต้องการให้เป็นผู้ควรแก่ธรรมก็สั่งสมธรรมลงไปขุดค้นลงไปทุกข์มันเกิดขึ้นมาจากไหนสมุทัยมาได้อย่างไร มีอยู่ที่ใจของเราอุบายวิธี ที่จะพิจารณาตนเองไม่จำเป็นจะต้องสอนกันทุกแง่ทุกมุม ปัญญาก็ผุดขึ้นมากับตัวเองแล้วกินไม่หมด แล้วแตกแขนงไปมากมายไม่มีที่สิ้นสุด เอาจากครูจากอาจารย์ก็เอาให้ทั้งรุ่นยื่นให้แล้วเอาไปหลุดตีนหลุดมือไปเสียอย่างนี้ มันไม่ทันกับเหตุการณ์ไม่เหมือนเจ้าของคิดค้นขึ้นมาเราไม่ได้ประมาทครูบาอาจารย์ ท่าน ที่ช่องบอกทางให้เป็นจุดเป็นจุดส่วนใหญ่ส่วนแขนงต่างๆนั้นเราจะต้องไปตีความหมายพิจารณาแยกแยะเอา เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับเราเองนี่ชื่อว่าเป็นผู้ผลิตสติปัญญาขึ้นมาใช้สำหรับตนแล้วจะไม่เป็นคนจนกรอบจนมือ ถึงเวลามันจนกรอบจนจริงนะอำนาจของกิเลสมันทับเข้ามาทับเข้ามาหาทางแก้ไขไม่ได้ แต่นิสัยของผู้ที่เคยฝึกสติปัญญาขึ้นมาใช้แล้วจะไม่จนกรอบ หาทางออกจนได้ นะ อยู่ที่ตรงนี้ หัดให้มีสติ ไปไหนมาไหนนั่งเฉยให้มีสติสัมผัสกันนะ มีปัญญาพิจารณาคิดอ่านไตร่ตรองในความเคลื่อนไหวของจิตที่แสดงออกมา และกายวาจาแสดงมาแต่ละครั้งแต่ละระยะ ให้มีสติสัมปชัญญะมีปัญญาคอยสอดส่องรู้ตัวเสมอ นี่ชื่อว่า คนมีเจ้าของ ใจมีเจ้าของคือมีผู้รักษาอยู่ อย่าปล่อยให้กิเลสเปิดเปิงเหมือนกับสัตว์ไม่มีเจ้าของผลสุดท้ายก็จมไปเลยสัตว์ตัวนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไร ตื่นอะไรโลกสงสารมันจะมีรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสมีเท่านี้ มีใจเนี่ยตื่นน้ำลายเจ้าของเมาน้ำลายเจ้าของ น้ำลายน้ำอารมณ์เอง อารมณ์เจ้าของคิดมายั่วเจ้าของยุเจ้าของแย่เจ้าของทำนั้นทำนี้กวนเจ้าของยุ่งทั้งวันทั้งคืนมันมีอะไรมีแต่หัวใจเจ้าของคิด รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสมันก็เหมือนไม่มีถ้าเราไม่ไปเยี่ยวไม่ไม่ไม่ไปเกี่ยวไปยุ่งกับมัน เราให้ความหมายมันอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นทั้งที่เขาก็ไม่ทราบเรื่องเรานะ เราทราบความหมายเองแต่เราก็ทราบความหมายตัวเอง แล้วก็ติดความหมายของตัวเอง หลงอารมณ์ เราไม่มีอะไรไม่ใช่ใจมันเดียวมันดิ้นมัน วัฏฏวนมันดิ้นไปวนมา พอทราบเรื่องจิตของวัฏวนแล้วทำลายหมดอะไรจะวน สิ่งนั้นมันจริงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ พอจิตจริงเท่านั้นถึงจะรู้ อ๋อสิ่งนั้นมันจริงมาแต่เมื่อไหร่ไม่ได้จริงเฉพาะจิตในตอนนี้ พอจิตพิจารณารอบคอบได้มาจริงในตัวเองแล้วสิ่งทั้งหลายจริงหมด แล้วอยู่ไหนก็อยู่ไปไหนก็ไป เป็นก็เป็นตายก็ตายเถิดไม่มีปัญหาทั้งการเป็นอยู่และการตาย ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคไม่มีอะไรมาตัดทอน ความจริงของเราที่มีอยู่ประจำนั่น
เราพยายามอธิบาย พอเข้าใจแล้วพยายาม